สำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ภาคใต้กันนะคะ เพื่อนๆพอจะเดาถูกไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ แม่จ๊ะพามาที่วัดพะโคะนะคะ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่ทวดค่ะ เดี๋ยวแม่จ๊ะจะพาเข้าไปชมด้านในโดยรอบๆเลยนะคะ ไหว้สักการะบูชาตรงจุดไหนได้บ้างนะคะ ที่นี่กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกร่มรื่นค่ะ แม่จ๊ะจอดรถอยู่ทางด้านหลังนะคะ เดินขึ้นมาก็จะพบกับตรงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันค่ะ ในระหว่างที่พาเพื่อนๆชมด้านในนะคะ ก็จะเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดไปด้วยนะคะ ในสมัยอยุธยาตอนกลาง หลวงปู่ทวดเป็นลูกคนที่สองของนายหูกับนางจันค่ะ หลวงปู่ชื่อปู เกิดที่จังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ สมัยก่อนเมื่อเกิดก็จะต้องตัดสายรกนะคะ เอาไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไม้ พ่อกับแม่ของหลวงปู่ทวดนะคะ ก็เลือกที่จะไปฝังไว้ใต้ต้นเลียบค่ะ ปัจจุบันสถานที่ที่นั่นก็กลายเป็นสำนักสงฆ์ค่ะ พอโตมาก็มีอภินิหารเกิดขึ้นค่ะ ตอนที่พ่อกับแม่เอาไปเลี้ยงที่ใต้ต้นเม่า ก็ผูกเปไว้ค่ะ แล้วก็มีงูจงอางตัวใหญ่เลยนะคะเลื้อยมาพันรอบเปเลย แล้วก็คายดวงแก้วทิ้งเอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะ และโตมาก็พาไปฝากไว้ที่วัดกุฏิหลวง และได้บวชเป็นสามเณรตอนอายุ 15 ปี และได้ไปศึกษาต่อที่วัดศรีกุยัง และไปเรียนที่นครศรีธรรมราชและบวชเป็นพระค่ะ และหลังจากนั้นก็จะกลับไปที่กรุงศรีอยุธยา โดยการเดินทางเรือค่ะ และเมื่อขึ้นเรือไป พายุก็โหมกระหน่ำ7 วัน 7 คืน อาหารก็เริ่มหมด ลูกเรือก็ต่างคิดว่าต้องมีอาเพศที่เกิดมาจากท่านแน่นอน จึงจะนิมนต์ท่านลงไประหว่างทาง และท่านลงไปในเรือลำเล็ก เมื่อท่านหย่อนเท้าลงไปในน้ำทะเล น้ำทะเลก็กลายเป็นน้ำจืดทำให้ทุกคนตกตะลึงเป็นอย่างมาก จึงเชิญท่านกลับขึ้นเรือ และได้ใช้น้ำจืดนั้นในการดื่มกินจนเดินทางไปถึงกรุงศรีอยุธยาอย่างปลอดภัยกันทุกคน ในการเล่านี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่กระโดดข้ามไปบ้างนะคะ ซึ่งบางเรื่องเล่าก็บอกว่ามีโจรสลัดปล้น และเมื่อเห็นอภินิหารของหลวงปู่ทวดจึงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก และในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีโจรเผาบ้านเผาเมือง จึงอยากจะเชิญพระมาบูรณะศาสนา ดังนั้นจึงเชิญหลวงปู่ทวดมาเป็นเจ้าอาวาสและมาบูรณะพระพุทธศาสนา หลวงปู่ทวดจึงต้องกลับมาภาคใต้อีกครั้งหนึ่งที่นี่ที่วัดพะโคะค่ะ และหลวงปู่ทวดก็ได้อยู่ที่นี่จนอายุ 80 ปี และหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีประวัติกล่าวถึงแต่อย่างใดค่ะสำหรับดวงแก้วของหลวงปู่นั้น ปัจจุบันก็อยู่ที่วัดพะโคะค่ะ ด้านในนี้ก็จะมีรูปปั้นองค์เหมือนของหลวงปู่ทวดค่ะ และมีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วยค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดที่คนมักจะมาขอพรกัน มีเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องโชคลาภเงินทอง และก็เรื่องสุขภาพค่ะ มาถึงที่แล้วเราก็มาขอโชคลาภกันสักหน่อยนะคะ เราไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินย้อนลงไปทางด้านหน้าค่ะ เพราะว่าตอนที่เข้ามาเราเข้ามาด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซักจีวรหลวงปู่ทวดค่ะ เสียดายที่ไม่ได้เอาน้ำมนต์ตรงนี้มาค่ะ แต่มีคนต่อคิวกันเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่จุดประทัดนะคะ ประทัดจะเยอะมากๆเลยค่ะ และตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดค่ะ และเราก็ได้เดินมาถึงด้านหน้านะคะ ถ้าเราขึ้นทางนี้นะคะ ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ด้านหน้าก็จะมีพญานาคอยู่นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นเทวดาต่างๆนะคะ อากาศค่อนข้างอบอ้าวค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่จ๊ะก็พาไปชมด้านในนะคะ รอบๆวัดเลยนะคะ ก็มีจุดต่างๆที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๊ะก็ขออวยพรทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ ให้เฮงให้ปังให้ถูกหวยรางวัลที่1กันเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามแม่จ๊ะด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ